สบายดีสบายดีตลาดสีหอม วงเล็บตลาดสีหอม มาครับเรามาดูตลาดสีหอมหน่อย โอ้ยวันฝนตกมีอย่างนอกตลาดสีหอม กินอย่างเจ้า เบิ่งอย่างกินโอ้กินอาหารญี่ปุ่นไหม อืม อาหารญี่ปุ่นอ๋อ โอ้กินตีนมักตีนบ่แม่นวะ ลูกชิ้นทอดสีหอมเจ้าเอาเอาบ่มักตีนบ่แม่นวะ เออมักตีน นมอ่อน เรียกน้ำหวาน โอ้ เต้าหู้เต้าหู้เหม็นว้าไม่เคยกิน อยากลองกินเต้าหู้เหม็นไม่เคยกิน นะครับเต้าหู้อยากกินโอ้ เต้าหู้เหม็นนะของจีนโดยแท้นะเป็นตะกินวะอยากกินลองกิน
ซื้อซื้อร้านนี้ใช่ไหมเมื่อกี้นี่
ที่อย่างไอ้นี่คืออย่าง หมาล่าบอก โอ้ นะเดินดูก่อน
ไปหาอยู่หานเขาใช่ไหม
อืมเดินดู น้ำหวานเพื่อสุขภาพปะโถ ตอนนี้มากินเพื่อทำลายสุขภาพอย่างเดียว เออไม่ใช่หรอมีอะไร โอ้ชิ้นเนื้อ ตลาดสีหอมอ๋อ หมาล่าหมาล่ากินหมาล่าไหมหรือกินอย่าง หมาล่า อียาโอ้
มาล่าไฟลุกเด้อ
โอ้เป็นตาแสบทวะหมาล่าไฟลุก ดูหมาล่าไฟลุกเป็นตาแสบ ว้าเป็นตาแสบทวะหมาล่าไฟลุก โอ้นี่โอ้โอ้หมาล่าไฟลุก
ไฟลุกไฟลุก
ว้าเป็นตาแสบแค่หมาล่าไฟลุก เป็นสิ้นหมูหรือสิ้นเนื้อเนี่ย
กินงัวจ้าเนื้อเนื้องัว
สิ้นงัว อ๋อมีแต่สิ้นงัววะ
แม่นแล้ว
โดยอืม
thank you
อืม
มีแต่สิ้นงัวเด้อฮะเนี่ย
มีแต่สิ้นงัวสิ้นงัวหมาล่าไฟลุกว่าสั่น ไอ้ยาเออเจ้าแซ่บปะ
เนาะ
ไอ้ยาไอ้ยา อืม หมาล่าไฟลุกอ่าสิ้นงัวอืม อืม ว่าใส่กรอบฮะ ไม่อยากกินกันก็ไปกินนู่นตัว
เออกันนั่นล่ะอดเอา
โอ้อดเอานี่กินในของกินเล่นในนี่เนี่ยโอ้ใส่กรอกมัน
เออ
โอ้กุ้งก็อยากกินกุ้งอยู่ป้าบ บักมี่บักมี่หนาม บักมี่หนาม
จังบ่รู้จัก
โอ้บอกขาด ขนาดอยู่ไทยยังไม่กินจะเป็นเดิน ขนาดอยู่ไทยยังไม่กินจะมากินที่จะมาถามนี่
ธรรมะ
โอ้สามแสนสามแสนก็ตกสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยแปด สองร้อยแปดสิบต้องคอยว่ามันต้องเป็นราคาบาท
บอสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาททุละ
มันเป็นราคาบาท
บอแมน สามแปดศูนย์หนึ่ง บาทลูกชิ้นกินลูกชิ้นละเอา ปาดมีแต่ชิ้นอ๋ออันไหน กินนี่แหละ ลูกประคำกินลูกประคำนี่แหละกินป่ะ เออกินก็สั่งคนละ ขายจังใดเนี่ย
กล่องสามสิบเจ้า
กล่องสามสิบเอากล่องหนึ่ง อืม เห็นลูกประคำยังกินไม่ได้นะ
นี่ลูกบ่คำบ่ได้เลย
เอาถือ เอากล่อง มีบละสามสิบ หลุดได้ปะเนี่ย เอา เอาแบงค์ห้าสิบไปใส่ละไปซื้อได้แล้วเนี่ย เจ้าลอยค่อยไปบอกแบงค์ห้าสิบ
มาร้อยเลยร้อยทำไมแบงค์ห้า ร้อยแบงค์แสนพุ่นละ
มาเป็นแต่แซ่บอะเฮ็ดเองบอกว่า อ๋อเฮ็ดมาพอพันบ่ พอพอพันบ่เฮ็ดมาเนี่ย พันหน่วยบ่ ฮะ บ่ฮอดว่ะ พันพันหน่วยกายว่า โอ้ขายหมดแต่ก็ได้ สามสิบ สามสิบโลโดย สามสิบกิโลปะโถ สามสิบกิโลเนี่ยโหรวยคักเลยแต่เนี่ย เลย ครับโดยอืม เอากินไป บ้าลูก ใส่กรอกอืม
จักบาท
เกือบหกสิบ เกือบหกสิบ
แซ่บได้พอกินบ่สบายดีไอ้น้องเนี่ยบ่
ก็ประมาณหกสิบ โอ้ยวันนี้เราวันนั้นเราซื้อแบบนี้กินไม่ใช่เหรอ จักสิละโอ้ ปาดมันลูกใหญ่แท้
จังหวะ
บักโมข่อย เทียบกับ ปาดบักโมตัวใหญ่มันคือหน่วยใหญ่แท้บักโม
จังหวะ
เทียบบักโม กับมือ ปาด ดูดูโอ้
I asked little
โอ้
จังได
บักโม
It's okay.
สี่สิบบาทห้าสี่สิบบาทโอ้บักโมมันหน่วยใหญ่แท้อืม โอ้ เออ เต้าหู้เหม็นต้องกินต้องลองลองกินต้องกินลองกินเต้าหู้เหม็น ใครจะกินเจ้าไม่กินก็เรื่องเจ้า อืมปลาฮัดปลาหมึก
เต้าหู้มันท้องค่อย
มาตัวใหญ่แท้ ไปกับไอ้บอไอ้ละ ไปกับไอ้บอโอ้ เอา อืม อืมตลาดสิโอ้ อยากต้องไปซื้อ เต้าหู้เหม็นร้านแรก เขาเป็นตาแซบ โอ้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  อืม ซาลาเปาอ่ะ โอ้ซาล เอียงเนี่ยลูกชิ้น ดินกิน โอ้ มะเขือ
ของเจ้าแบบนี้หรือเปล่า
เพื่อมันเนาะ เอิ้นว่าอย่างเนี้ยครับ มะเขือมาละ หน่วยเท่าไหร่ หกสิบว่ะอืม เป็นแต่แซ่บตัว มะเขือมาละ ร้อยบาทคนเดียว
บุกจุพูด
อืม อืมมะเขือก็น่ากิน ต้องลองกินมะเขือก่อนนะ อืม
เขาบอกโม่รันนะท่านไง
อืม ปาดมาใหญ่แท้ อ๋อ เอาไม่เห็นจริงอ่ะ ขาหมู เอาคือไม่เห็นว่ะ ตลาดสีหอม อยากกินมะเขืออยากลอง เอามะเขือกับเต้าหู้เหม็น ปักกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราหาตามหา ของกินละว่าจะกินอะไรดี
ไม่ต้องไปกินตำหลงเข้ามา
อืม แซ่บปะไดลองกินดิ อยากลองกิน ไอ้ที่แปลกๆที่ไม่เคยกิน เต้าหู้เหม็น ตลาดสีหอม โดยโอเคเอาเผ็ดบ่ะ เต้าหู้เหม็นสีหอม เหมือนหมาล่าแซ่บปะเนี่ย ตลาดสีหอมลาว ตลาด เต้าหู้เหม็น แซ่บบอลลองกิน มันเป็นจังไดแนวใดแซ่บ มันเป็นจังได ฮะไม่เคยกินว่ะเอ้าคือไม่เคยกิน <laughs>
เพราะเขาขายถูกกว่าไทย
เก้าพันกีบ เก้าสิบเก้าโอ้แสนหนึ่งสี่ร้อย นั่นแหละ สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทสามร้อยโหเก้าสามแสนนี่ก็เกือบสามร้อย สองร้อยประมาณสองร้อย
รถไฟสองร้อยหกสิบเด้เจ
ไอ้สองร้อยแค่นั้นแหละตรงนั้นสองร้อย นี่คือตลาดสีหอม รถลาวเอาหมดยังแน่น่ะเบียร์
นี่จังหน่อย
ซื้อร้านนี้มินิมาร์ทนี่กันหรอกปะ ไปนั่งกินร้านนู้นเถอะ เดินดู ตลาดสีหอมครับ นี่คือ ย่านตลาดสีหอมยามฝนตก เออไป ขึ้นรถดีกว่า ไปตลาด ตลาดแรงกันดีกว่าตอนนี้ สองร้อยกว่า หนึ่งสามศูนย์เนี่ย ไปครับผมเดินทางต่อกัน ไว้เจอกันไปหน้า โอ้โอ้ยังไม่ขายเลย